สวัสดีครับ พบกับช่อง Hin Channel เนาะครับเนาะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งหอยเชอรี่ที่ผมเลี้ยงไว้ในอ่างเนาะครับเนาะ นี่อ่างที่ผมเลี้ยงในกระชังบกนะครับ ว่าเป็นกระชังบก สิพามาเบิ่งการใช้ชีวิตของเขาเนาะ นี่อายุรุ่น 5 เดือนนะครับเนาะ 5 เดือน สิให้พี่น้องมาเบิ่งรุ่น 5 เดือนที่ผมเลี้ยงไว้เนาะ สังเกตนะครับ ผมก็สิเอาใบหม่อน เอาหญ้า เอาใบบักหุ่งเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งใกล้ๆเนาะครับ เบิ่งครับ เป็นไงครับ เขากินใบหม่อนกับใบบักหุ่งเนาะครับเนาะ นี่คือการใช้ชีวิตในกระชังของเขา นี่รุ่นนี้คือ 5 เดือนนะครับ รุ่นนี้ 5 เดือนที่ผมเลี้ยงไว้ 5 เดือนครับ นี่เบิ่งเขากินใบบักหุ่งนะครับเนาะ กินใบบักหุ่ง แล้วเขากินใบหม่อนเนาะครับเนาะ รุ่นนี้คือพร้อมจำหน่ายเนาะครับเนาะ ที่ผมเลี้ยงไว้ รุ่นนี้อายุเขา 5 เดือนเนาะครับเนาะ 5 เดือนนี่ก็คือสิตัวใหญ่ประมาณนี้เนาะครับเนาะ นี่ก็คือผลงานครับ นี่เป็นชุดแรกที่ผมเอามาเลี้ยงในกระชังเนาะครับเนาะ กระชังนี่ก็เมตร กว้างเมตรหนึ่ง ยาว 3 เมตรเนาะครับเนาะ ก็คือรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกๆเนาะ ที่เอามาเลี้ยงเนาะ นี่ก็ใหญ่แล้ว เขาก็ได้ใหญ่แล้วก็พร้อมส่งออกตลาด ส่งออกขายเนาะครับเนาะ คันหอยเชอรี่ธรรมดานี่ก็โล 60 บาทเนาะครับเนาะ นี่ก็โล 60 บาท ถ้าเฮาขายเนาะครับ ก็โล 60 บาท เขาสิเอาไปใส่พวกร้านค้า พวกส้มตำ เอาไปลาบ เอาไปก้อยเนาะครับเนาะ แต่ก็มีแฟนๆทางช่องทักเข้ามาว่า เขาเอาไปเฮ็ดหยังครับ บางคนเขาอาจจะบ่ฮู้เนาะ เขาเอาไปประกอบเป็นอาหารเนาะครับเนาะ อาหารทางอีสานเนาะครับ เป็นลาบ เป็นก้อย ใส่ส้มตำ ประมาณนี้เนาะครับเนาะ หอยเชอรี่ บางคนเขาก็เอาไปนึ่งขายเนาะครับ นึ่งเฮ็ดแจ่ว นึ่งเฮ็ดแจ่วขาย นึ่งเฮ็ดแจ่วขาย กะเต็มอ่างเนาะครับเนาะ อันนี้คืออ่างใหญ่เนาะครับเนาะ กะเบิ่งจากการใช้ชีวิตของเขาเนาะครับเนาะ เขาก็สิกินใบหม่อน กินใบบักหุ่งนี่เหลือแต่ก้านเนาะครับเนาะ นี่ก็คือถ้าเฮาเลี้ยงแบบถึงอายุมันจริงๆบางตัวนี่ก็คือจั่งซี้แหละครับ เพราะตัวนี้ก็คือตัวผู้ตัวเล็ก ตัวใหญ่กับตัวแม่ เขาสิผสมพันธุ์กันแล้ว ซุมื้อนี้ก็ช่วงประมาณเลิกงานมา 5 โมงหรือว่า 6 โมงเย็นนี่ก็ เฮาก็ฉีดน้ำล่อเขาเนาะครับเนาะ เขาก็สิได้ผสมพันธุ์กัน เฮาต้องหลอก เฮาต้องเฮ็ดคือธรรมชาติเนาะครับเนาะ ถ้าเฮาต้องการให้เขาไข่ เขาไข่เสร็จ เฮาก็เก็บไข่ออก ถ้าเขาไข่แล้ว เฮาก็เก็บไข่เขาออก เพื่อที่จะเอาไปเฮ็ดรุ่นตอนต่อๆ ไปเนาะครับเนาะ นี่ก็คือได้ มื้อนี้ก็ได้พามาเบิ่งอ่างหอยเชอรี่ อันนี้บ่แม่นพันธุ์สีทองนะครับ อันนี้เป็นหอยเชอรี่ธรรมดาเนาะครับ มันก็เลยโลบ่แพง โลละ 50 60 บาทเนาะครับเนาะ คันขายตามท้องตลาดเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสได้พามาเบิ่ง อันนี้ก็คือรุ่นแรกนะที่ผมเอามาเลี้ยงเนาะ ก็คือเหลืออีกประมาณสองรุ่นสามรุ่นเนาะครับเนาะ รุ่นนี้ขายออก ก็ต้องจำหน่ายเขาออกนะครับ เพราะว่าเขาโตใหญ่แล้ว เราต้องจำหน่ายเขาออก แล้วเราสิเอารุ่นใหม่เข้ามา รุ่นที่โตน้อยกว่านี้ รุ่นที่โตน้อยกว่านี้ เราก็เอามาลงกระชังนี่ ตัวนี้ รุ่นนี้เราก็เอาออกจากกระชัง ส่งออกขายนะครับ เราก็เอารุ่นอีกรุ่นหนึ่งมา พอเอาอีกรุ่นหนึ่งมาแล้ว เราก็ถึงเวลาเอาอีกรุ่นหนึ่งลง เราก็ต้องขุนให้เขาใหญ่ได้ประมาณนี้ เพื่อที่จะรอจำหน่ายเนาะครับเนาะ กะมื้อนี้กะพามาเบิ่งรุ่น 5 เดือนเนาะครับเนาะ รุ่นที่เขาใหญ่แล้วพร้อมจำหน่ายเนาะครับเนาะ หลังจากนี้คลิปต่อไปเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งอาหาร อาหารหลักๆ ที่ว่ามีแร่ธาตุ มีคุณประโยชน์สำหรับเขา ให้เขาโตไวเนาะครับเนาะ สิพาไปเบิ่งแหนแดงเนาะครับเนาะ คลิปหน้าสิพาไปเบิ่งแหนแดงเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้ครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe ผมนำทางช่อง Hin Channel นะครับเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ